อ้าว ใครวะเนี่ยโอ้
ย่างทองสุกครับผม
โห โชคนั่นเองครับ เป็นเพื่อนเก่าที่เคยทำงานด้วยกันนะ น้องเขาเคยทำงานอยู่ที่บิ๊กซีนะ ตอนนี้ก็มาขายปลาหมึกนะครับผม มาขายปลาหมึก ก็เลยอุดหนุนน้องเขาไป3 ไม้นะครับ3 ไม้สุดท้ายใช่ไหม
สุดท้ายแล้วครับผมสุดท้ายท้ายสุดครับ
โอ้
อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับผมหมึกย่างทองสุกครับผม
<laughs> โชคอะตอนสมัยเขาทำงานเขาจะเป็นคนที่ตลกนะ เขาเป็นคนที่ตลก เดี๋ยววันหลังพี่จะจ้างเองไปเป็นตากล้องให้พี่นะ
อ๋อ แหลมเลยครับแหลมเลย
เดี๋ยวเอาเองไปแสดงหนังด้วย
แหลมเลยพี่
น้องโชคนี่เขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนอารมณ์ดีนะ เนี่ยวันนี้ก็ได้มีโอกาสอุดหนุน ปลาหมึกเขานะ3 ไม้3 ไม้30 บาทนะ ไม้ละ10 บาท ไม้เบ้อเริ่มเลยนะน้องเขา เพิ่งมาขายของนะครับ ปลาหมึก สัญลักษณ์ของน้องเขาก็คือ กระติบข้าวนะครับผมกระติบข้าวนะ กระติบข้าวใบใหญ่ แล้วก็มี รังนก เอียนเหรอ นะโชครังนกอะไรเนี่ย
นก ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไม่รู้เรื่องอีก แต
ไม่มีความรู้เรื่องรังนก
่โอเคนะ น้องเขาแต่งร้านดีนะ ดูเป็นเอกลักษณ์นะ ดูแบบแตกต่างจากร้านอื่นๆนะ เนี่ย ถ้าใครเห็นอย่างนี้นะ สามารถอุดหนุนน้องเขาได้นะ น้องเขาใช้เลยนะ บานหน้าต่างนะ
ใช่ครับพนักงาน
โอ้โห ใช้บานหน้าต่างทำได้ยังไงเนี่ย
ไม้บ้านครับ ก็สีครับผม
ใช้บานหน้าต่างนะครับ ทำเป็นขอบ ของ รถมอเตอร์ไซค์นะครับพ่วงข้างเนาะ ก็น้องเขาก็เป็นคนที่ แบบ ทำมาหากินนะ เป็นคนที่ทำมาหากินนะ เป็นคนที่เรียกว่าไม่อายการทำมาหากินนะ สู้ชีวิต
ทำมาหากินครับผมอุดหนุนด้วยนะครับ
อ้าว แล้วโชคขายไปเนี่ย วันนี้ขายได้เยอะไหม
วันนี้ก็ขายหมดแล้วครับเหลือมาสามไม้สุดท้ายครับ
ลงวันละกี่กิโล
ประมาณ10 โลครับ
10 กิโล
เพราะว่ายังไม่มีลูกค้าครับ
อ๋อ ขายปลาหมึกก็กำไรดีอยู่เนาะ
กำไรก็
พอได้อยู่
พอได้อยู่ครับ
กำไรดีอยู่ ก็พอได้เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวได้เนาะ เพราะว่าก็ยังมีลูกเอาลูกเราที่
ใช่ครับ
ตอนนั้นน่ะโตแล้วใช่ไหม
รู้แล้วครับผม
เรียนปชั้นไหนแล้ว
อยู่ม.1ครับผมสุกราชม.1ครับ
ม .1อ๋อเรียนม.1นะน้อง ลูกชายของโชคเขา
ชายสุดหล่อครับ
อ๋อเรียนอยู่โรงเรียนอะไรน้อง
สุกราชวิทยานุกูลครับ
สกลราชโอ้แสดงว่าเรียนเก่งนะเนี่ย
ไม่ค่อยเก่งหรอกครับ โควต้าครับ
เอออะไรนะ
โควต้า
อะไรนะโควต้า
ไม่เก่งหรอกโควต้า
โอ้โควต้าโอเค
2 จุดกว่า 2.7 2.7 2.7
ก็ไม่เป็นไร โอเคเนาะก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ช่องทางทำมาหากินนะก็เรียกว่าเป็นนานาอาชีพของ คนที่สู้ชีวิต แล้ววันนี้ก็มาเจอน้อง ที่บริเวณวัดอะไรนะ วัดอะไรเนี่ย วัดโพชัย
วัดโพชัยครับ
วัดโพชัย นะ ก็ โชคก็จะตะเวนขายไปทั่วสกลเลยใช่ไหม
ทั่วเมืองเลยครับผม
อ๋อทั่วเมือง
ถ้าใครเห็นก็อย่าลืมอุดหนุนด้วยนะครับ
แล้วพรุ่งนี้ไปขายไหมที่แถวแถวแห่ปราสาทผึ้งไปไหม
พรุ่งนี้โอ้พรุ่งนี้ไม่ได้ไปครับผม
เอาทำไมไม่ไปแห่ปราสาทผึ้ง
เพราะว่ากูเตรียมของไม่ทันครับ
ตรงนั้นน่ะของเยอะ
เตรียมของไม่ทันครับผมของหมดพอดีใช่ใช่ต้องเตรียมของไปวันนะครับ
โอ้เตรียมของไม่ทัน โอ้ใช่ใช่ เพราะว่าถ้าพวกนี้มันต้องเสียบ ไม้เสียบอะไรเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วน้ำจิ้มนี้เราทำเองเหรอ
ครับเองครับ ลองชิมดูครับน้ำจิ้มว่าจะผ่านหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวพี่จะลองดูนะ
ว่าจะกินได้หรือเปล่า
จะลองกินดูว่าใช้ได้ป่ะกินได้ป่ะ
จิ้มว่าจะกินได้หรือเปล่าครับผม ของเราไม่เอาอะไรเยอะครับ พออยู่ได้ก็พอครับ
โอเค เอามีอะไรฝาก ให้กับ FC ไหม
อ๋อ FC นะต่อ
เออ
ฝากทุกคนนะครับผมถ้าใครเห็นติบข้าวใหญ่ครับผม
ติบข้าวใหญ่
ร้านทองสุกนะครับ
พูดดังๆเลยพูดดังๆ
ติบข้าวใหญ่ๆร้านทองสุกเมืองย่านะครับผมแวะชิมได้ครับผมติชมได้นะครับ ว่าถ้าอร่อยไม่อร่อยก็กรุณากินได้อร่อยครับ
<laughs>
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ
มาแล้วครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เอา bye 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 FC ก่อนโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห <laughs>